มังงะเรื่องใหม่ที่เพิ่งลงนิตยสาร Shonen Jump Kagurabachi ที่ตอนนี้กระแสกำลังมาแรงโคตรๆหลังจากได้เปิดตัวตอนแรกจำนวน ห้าสิบเจ็ด หน้า ออกมาใน mangaplus เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา และได้ขึ้นปก Shonen Jump ฉบับล่าสุด ผมคิดว่าในช่วง สองสาม วันนี้เพื่อนๆชาวมังงะน่าจะได้เคยเห็นหน้าไอ้หนุ่มหน้าตึงนี่จากเรื่อง Kagurabachi นี้สักครั้งเพราะกระแสกำลังมาแรงเลยทีเดียว ขณะที่ว่าติดท็อป สิบ ใน mangaplus ที่มีแต่เรื่องดังๆทั้งนั้นในตารางตามที่คุณเห็นนี่เลยนะครับโดยคะแนนที่สูสีกับดราก้อนบอลซูเปอร์ที่ผมก็ไม่รู้ว่าคนเขา hype กันมาจากไหนนะยิ่งฝั่งฝรั่งนี่ออกมาอวยกันเยอะมากๆจนผมชักจะเริ่มสนใจเรื่องนี้ว่าเอ้ยมันดีขนาดนั้นเลยเหรอวะแต่ก็ลองไปอ่านดูถึงได้พบว่าก็ไม่เลวเลยครับวันนี้เราเลยจะมาทำความรู้จักมังงะหน้าใหม่ที่น่าสนใจอย่างเรื่อง Kagurabachi กันครับ
IKUZO 赤狼！
มาเรื่องย่อสั้นๆก็คือพระเอกของเราจิฮิโร่เนี่ยไอ้หนุ่มหน้านิ่งที่ใช้ชีวิตฝึกฝนตีดาบอยู่กับพ่อของเขาที่พ่อเขาก็ดูเหมือนจะเป็นคนต๊องๆนิดนึงแต่ก็เป็นช่างตีดาบชั้นครูที่มีชื่อเสียงอย่างมากโดยเฉพาะในหมู่ผู้ที่ร่วมในสงครามที่รู้ถึงความยิ่งใหญ่ใน skill การตีดาบของเขาที่ตัวจิฮิโร่เขาก็ภูมิใจแหละครับแล้วก็พอใจกับชีวิตปกติสุขแบบนี้ตัวเขาเองเนี่ยก็อยากใฝ่ฝันจะเป็นให้ได้แบบพ่อเขาเช่นกันแต่ไอความสงบสุขนี่มันนั้นอยู่ได้ไม่นานนะสิครับหลัง time skip ไปสามสิบแปดเดือนโผล่มาอีกทีเราจะได้เห็นจิฮิโร่ที่หน้าแม่งตึงกว่าเดิมอีกที่ตอนเนี้ยสิ่งเดียวที่เขาคิดถึงคือเป้าหมายของเขาที่เขาพร้อมจะกำดาบสับทุกคนที่เกี่ยวข้องเพื่อให้การล้างแค้นสำเร็จลุล่วงคือเรื่องนี้เขาโปรยมาว่าเป็น Epic Sword Battle Action ถ้าแปลง่ายๆก็มังงะแอคชั่นฟันดาบสุดอลังการอะไรประมาณนี้มันเปิดความมันมาดีเลยนะครับพอจะเห็นแนวแล้วว่าเรื่องมันอารมณ์คล้ายๆกับ Sakamoto Days เพียงแค่ Kagurabachi มันจะมีความดิบมีความเลือดสาดเลือดเย็นมากกว่าพอสมควรมันด้วยตัวพล็อตเรื่องด้วยนะครับที่เกี่ยวกับการแก้แค้นแล้วก็นิสัยของตัวละครเอกอย่างสกามโตะนะครับเป็นผู้ใหญ่แล้วต้องมีครอบครัวต้องปกป้องหรือต้องเผชิญอันตรายส่วนในหนุ่มจิฮิโร่นี่ก็เหมือนเป็นเพชฌฆาตหน้านิ่งแสวงหาการแก้แค้นแต่เรื่องความเท่ผมไม่เท่พอกันทั้งคู่เลยนะพออ่านทั้งสองเรื่องนี้แล้วแบบโหใจเย็นพี่ชายแบบแบบโหพี่พี่ตึงเกินแต่ละคนน่ะประมาณนั้นนะครับด้วยความที่ตอนแรกเนี่ยมันค่อนข้างโชว์มาได้ดีระดับหนึ่งนะสำหรับผมว่าเรื่องนี้มันมีแนวทางยังไงมันมีความแอคชั่นมีความเป็นตลกหน้าตายในเรื่องงานภาพผมให้ผ่านอย่างแน่นอนสำหรับเรื่องนี้ยิ่งฉากหน้าคู่นี่ก็ยิ่งเดือดเลยครับในส่วนของ world building แล้วก็การปูตัวละครก็คือการอธิบายแบบว่าโลกของมังงะเรื่องนี้เป็นยังไงผู้คนอาศัยแบบไหนยุคไหนอาจจะไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นแต่สำหรับผมผมว่าพอแล้ว ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ตัวละครพ่อลูกผมว่าทำมาดีเลยมีทั้งโชว์ด้านจริงจังและก็ด้านธรรมดาชีวิตให้เราได้รู้จักกันอย่างที่บอกว่ามันมีจุดที่ไม่เฉลยอยู่เพราะว่าตอนแรกเนี่ยจู่ๆก็ time skip ไปสามสิบแปดเดือนต่อมาอย่างใครมันไปทำอะไรให้พระเอกมันแค้นใครมันฟันพระเอกจนมีแผลเราก็จะยังไม่รู้ในตอนนี้แต่เข้าใจคนเขียนนะครับว่าให้มันได้ซัดกันก่อนจบตอนแรกคงอยากให้เรื่องมันมีปริศนาอะไรหน่อยก็เลยเล่าข้ามๆมาแต่เดี๋ยวตอนต่อไปก็คงบอกแล้วล่ะครับซึ่งในจุดนี้เห็นแฟนชาวต่างชาติบางคนเขาก็มาเม้นบอกนะครับว่าแบบตอนแรกไม่รู้เรื่องอะไรเลยเล่าข้ามไปมาไม่ค่อยสมบูรณ์แต่สำหรับผมมันอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะผมมองว่า ให้เวลาอาจารย์เขาหน่อยดีกว่า รอรอดูไปก่อนสักสองสามตอน ตัวผู้แต่งอย่างอาจารย์ทาเครุโฮคาโซโนะที่เพิ่งจะเคยเขียนเรื่องยาวเรื่องแรกก็คือ Kagurabachi เนี่ยแหละ แต่ก็ไม่ใช่ไม่มีประสบการณ์นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ มี one shot หรือว่ามังงะตอนเดียวจบของอาจารย์เนี่ยออกมาถึง ห้า เรื่องที่ได้ลงในจัมป์ไปทั้งหมดเลย ก่อนจะมาลงรายสัปดาห์ด้วยเรื่อง Kagurabachi แถม one shot เรื่องแรกของอาจารย์เนี่ยอย่างเรื่องเอนเตนก็ได้รางวัลที่หนึ่งจากเทสึกะมังงะคอนเทสต์ครั้งที่หนึ่งร้อยด้วย ก็คงการันตีได้เลยระดับหนึ่งว่าอาจารย์คนนี้เนี่ยน่าจะมีของอย่างแน่นอน สรุปอีกทีเรื่องนี้เนี่ยมันเปิดตัวมาค่อนข้างแรงเลย ผมมองว่าตอนแรกเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีในระดับหนึ่งแล้วนะครับ แต่ไม่ถึงขั้นฟันธงว่าจะเป็นเสาหลักของจัมป์ในอนาคตหรอก ผมว่าต้องดูกันไปก่อนดีกว่า เพราะเรื่องแนวนี้เนี่ยคือมันเปิดมาดีนะครับ แต่มันก็พล็อตเรื่องมันไม่ได้แปลกใหม่ขนาดนั้น ไอ้แบบมังงะฟันดาบ มีเวทมนต์ มีการแก้แค้น คือพล็อตมันก็ไม่ได้แบบโอ้โหโคตรล้ำ แต่มันก็ไม่ได้ถึงขั้นน่าเบื่อครับ คือมันก็ต้องทำออกมาให้ดีนะครับ แต่ที่กลัวคือกลัวว่าเรื่องนี้จะกลายเป็นแบบเรื่องกลางๆอะไรอย่างนี้ แต่ขอให้ผมคิดมากไปเองแล้วกันนะครับ แต่จะดีหรือไม่ดีจะเป็นเรื่องแบกจัมป์ในอนาคตไหม อันนี้คุณลองไปตัดสินใจกันเองดีกว่า อย่าเชื่อแค่ผมนะ ผมแค่มาแนะนำไม่เฉย ถ้าฟังที่ผมเล่าแล้วรู้สึกสนใจเนี่ย เพื่อนๆลองอ่านฟรีแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ในแอป Manga Plus ได้เลยนะครับ อ่านแล้วรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นยังไง คิดว่าน่าติดตามกันไหม อย่าลืมมาเม้นแลกเปลี่ยนกันนะครับ เพราะผมยังไม่เคยเห็นคนไทยพูดถึงเรื่องนี้กันเท่าไหร่เลย สำหรับผมนะค่อนข้างหวังอยู่เลยกับเรื่องนี้ แล้วเดี๋ยวจะติดตามอ่านตอนต่อๆไปอย่างแน่นอน เป็นมังงะแนวที่ผมชอบด้วยแหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีมาแนะนำเท่านี้ ขอบคุณที่รับชม ขอให้ทุกคนอ่านมังงะให้สนุก สวัสดีครับ